สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่คู่หู AI เมาท์หนังสือนะคะ รายการที่จะชวนเพื่อน CAI มาคุยเฟื่องเรื่องหนังสือดีๆ แบบเจาะลึก ที่ฟังแล้วอาจจะเปลี่ยนวิธีคิด หรือจุดประกายอะไรใหม่ๆ ให้ชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราหยิบหนังสือที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันครับ ท่ามกลางโลกที่หมุนเร็ว เปลี่ยนไวทางเทคโนโลยี สังคม วัฒนธรรมองค์กรเนาะคำถามใหญ่ที่หลายคนสงสัยคือ ผู้นำแบบไหนกันนะที่จะยืนหยัดได้แบบไม่มีวันตกยุค
คำถามนี้ท้าทายจริง ๆ ค่ะ เพราะตำราผู้นำนี่มีมาใหม่เรื่อย ๆ เลยนะคะ แต่เล่มที่เราจะเมาส์กันวันนี้ให้มุมมองที่แตกต่างแล้วก็น่าสนใจมาก นั่นคือหนังสือ The Right Leader Way of 8s for Timeless Leader ผู้นำที่ใช่วิถี 8 สู่ผู้นำที่ไม่มีวันตกยุคค่ะ
ใช่ครับ และขอบอกก่อนว่า นี่ไม่ใช่ how to ผู้นำสู่สำเร็จจากตะวันตกนะ แต่เป็นการผสานศาสตร์การบริหารสมัยใหม่ เข้ากับแก่นปัญญาตะวันออกที่ลึกซึ้งมาก ๆ ซึ่งเขียนโดยดรวรภัทร์ ภู่เจริญครับผม
แล้วก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มูลนิธิโพชง Bojjhanga Foundation ค่ะ
ครับผม
โปรไฟล์ผู้เขียนนี่ก็น่าทึ่งนะคะ ดรวรภัทร์ท่านเป็นอดีตวิศวกรและนักวิจัยที่
นาซาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นาซาเลย ก่อนจะมาเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ ภาวะผู้นำให้องค์กรใหญ่ ๆ ในไทย โดยนำหลักธรรมพุทธมาประยุกต์ใช้ด้วย คือแค่พื้นหลังท่านก็ไม่ธรรมดาแล้วจริง ๆ
น่าสนใจมากครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลยคือ หลักการโบราณอย่างมรรคมีองค์ 8 ที่มีอายุกว่า 2,600 ปีเนี่ย จะกลายมาเป็นเข็มทิศนำทางให้ผู้นำในยุคดิจิทัลยุค AI นี้ได้อย่างไง เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ
โอเคค่ะ ก่อนจะไปดูวิถีทั้ง 8 ข้อเนี่ย ต้องเข้าใจแก่นหลักที่สำคัญมาก ๆ ของหนังสือเล่มนี้กันก่อนเลย เขาบอกว่าภาวะผู้นำที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากเทคนิคภายนอกนะคะ แต่เริ่มจากโลกภายใน The Right Insight ที่แข็งแรงค่ะ
ถูกต้องครับ หนังสือเน้นเลยว่า ถ้าข้างในเรายังวุ่นวาย เครียดอีโก้จัด หรือเต็มไปด้วยความกลัวนะ ต่อให้มีเครื่องมือดีแค่ไหน การนำทีมหรือการตัดสินใจมันก็จะเหมือน แค่เปลือกนอกไม่ยั่งยืน
มีคำสองคำที่หนังสือใช้คือ สมมุติกับวิมุตติ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ สมมุติก็คือโลกภายนอกที่เราต้องเดียวด้วยทุกวันเนาะตำแหน่ง KPI กำไร โครงสร้างองค์กร เหมือนกติกาของเกมที่เราต้องเล่น
ครับผม
ส่วนวิมุตติคือโลกภายใน สภาวะจิตใจที่สงบ มีปัญญาไม่ยึดติด
ใช่ครับ และจุดเด่นของหนังสือคือการเชื่อมสองโลกนี้เลย ผู้นำที่ใช่ right leader ไม่ใช่คนที่หนีโลกสมมุติไปหาวิปัสสนาอย่างเดียวนะ แต่คือคนที่จัดการโลกสมมุติได้ดี เพราะโลกวิมุตติข้างในเขานิ่งและชัดเจน
อ๋อ
หรืออย่างที่หนังสือบอกคือ สมมุติก็งอกงาม วิมุตติก็งอกงามด้วย คือมันไปด้วยกันทั้งสองด้าน
ฟังดูเหมือนเปลี่ยนนิยามคำว่าผู้นำไปเลยนะ จากแค่ตำแหน่งกลายเป็นสภาวะภายในเหรอคะ คือคุณภาพจิตใจนี่เองที่เป็นตัวกำหนดประสิทธิผลในการนำ ไลฟ์กันแล้วค่ะ วิถี 8 ข้อที่ดรวรภัทร์ตีความมรรคมีองค์ 8 ให้ผู้นำยุคใหม่เข้าใจง่าย แล้วก็เอาไปใช้ได้จริง ขอย้ำนิดนึงว่านี่เป็นหลักสากลนะคะ ไม่ได้จำกัดศาสนาเลย
ครับผม จริงๆ แทนที่จะไล่ไปทีละข้อแบบตรงๆนะ เราลองจัดกลุ่มดูไหมครับ น่าจะเห็นภาพเชื่อมโยงกันมากขึ้น อาจจะแบ่งเป็นสัก 3 กลุ่มหลักๆมั้งครับ กลุ่มเข็มทิศภายใน กลุ่มการแสดงออกสู่ภายนอก แล้วก็กลุ่มพลังขับเคลื่อนภายใน อะไรแบบเนี้ย
ไอเดียดีเลยค่ะ งั้นเริ่มที่กลุ่มแรกเลย เข็มทิศภายในและการขับเคลื่อน น่าจะเกี่ยวกับ mindset กับ purpose ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มที่ 1 the right mindset สัมมาทิฏฐิ เข็มทิศภายใน อันนี้คือการติดกระดุมเม็ดแรกเลย ความเห็นที่ถูกต้อง มุมมองที่สร้างสรรค์ หรือที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อ growth mindset นั่นแหละครับ
อ๋อ growth mindset ที่เชื่อว่าเราพัฒนาได้ ล้มและลุกได้ เรียนรู้ได้ตลอด
ใช่เลยครับ
ค่ะ มันสำคัญยังไงนะคะ ในมุมผู้นำ
คือ mindset ผู้นำเนี่ยแหละครับ ที่กำหนดวัฒนธรรมองค์กรเลย ถ้าผู้นำมองปัญหาเป็นโอกาสเรียนรู้ ทีมก็จะกล้าลองผิดลองถูก แต่ถ้ามองเป็นความผิดพลาดที่ต้องหาคนรับผิดชอบ อันนี้ทีมก็จะกลัวที่จะคิดนอกกรอบไปเลย
อืม จริงค่ะ แล้วมีวิธีปรับใช้ง่ายๆไหมคะ
มีครับ ง่ายๆเลยคือ เปลี่ยนคำถามจากใครทำผิด เป็นเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ แค่นี้เลย บรรยากาศมันเปลี่ยนจากการจับผิด เป็นการเรียนรู้ร่วมกันทันทีครับ
โห ดีจังค่ะ พอมี mindset ที่ถูกแล้วก็ต้องมีเป้าหมายที่ใช่ตามมา คือข้อ 2 the right purpose สัมมาสังกัปปะ เหตุผลที่ทำ อันนี้คือการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่กว่าแค่กำไร ไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็สร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมด้วย แบบนี้เหรอคะ
แต่อยากเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่มี why ที่มันสร้างแรงบันดาลใจ ผู้นำที่สื่อสาร Purpose ชัดๆ ได้เนี่ย จะดึงพลังใจของทีมออกมาได้เยอะมากจริง
จริงค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน แทนที่จะบอกว่าต้องเพิ่มยอดขาย 20%ลองเปลี่ยนเป็นเราจะช่วยลูกค้า X ประหยัดเวลา Y ผ่านงานของเรา อะไรแบบนี้ มันรู้สึกมีความหมายแล้วก็น่าทุ่มเทกว่ากันเยอะเลยเนาะ
ๆ ใช่เลยครับ มันจับใจกว่ากันเยอะ
โอเคค่ะ กลุ่มต่อไป กลุ่มที่ 2 การแสดงออกสู่ภายนอกอย่างมีคุณธรรม กลุ่มนี้น่าจะรวมเรื่องการสื่อสาร การกระทำแล้วก็การทำธุรกิจที่มีจริยธรรม ถูกไหมคะ
ใช่ครับผม เริ่มจาก 3 The Right Communication สัมมาวาจา สร้างโลกด้วยคำพูด คือพูดความจริง มีเมตตา มีประโยชน์ แล้วก็ถูกกาลเทศะ
ที่น่าสนใจคือเขารวมถึงการสื่อสารกับตัวเอง self talk ด้วยนะคะ
อันเนี้ยสำคัญมากครับ การพูดกับตัวเองเนี่ย ถ้าข้างในเรายังตำหนิตัวเองอยู่เรื่อยๆ นะ มันยากที่จะส่งพลังบวกให้คนอื่นได้ คำพูดผู้นำเนี่ยสร้างได้ทั้งพื้นที่ปลอดภัย หรือ psychological safety ที่เขาเรียกกัน หรือจะสร้างบรรยากาศแห่งความกลัวก็ได้เลยครับ
มีเทคนิค 4 คำถามก่อนให้feedback ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือ จริงไหม จำเป็นไหม มีประโยชน์ไหม และเหมาะสมไหม
โอ้ ใช่ใช่อันนี้ดีมาก
ถ้าเราตอบคำถามเหล่านี้ได้ก่อนพูดเนี่ย การ feedback จะเปลี่ยนจากการตำหนิเป็นการ coaching ไปเลยทันที
เยี่ยมเลยครับ ต่อด้วย 4 the right action สัมมากัมมันตะ ความซื่อตรงในการกระทำ อันนี้คือการทำให้สิ่งที่เราพูด หรือสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงทำจริง
นำโดยทำให้ดูเป็นตัวอย่าง lead by example
ใช่ครับ หนังสือเสนอ framework PSP People Social Planet ด้วย คือการกระทำต้องคำนึงถึงผู้คน สังคม และก็โลกด้วย
ความไว้ใจหรือ trust นี่เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของผู้นำเลยนะคะ ถ้าพูดอย่างทำอย่างใครจะเชื่อถือล่ะคะ อย่างเรื่อง work life balance ถ้าประกาศนโยบายไป แต่ตัวเองส่งอีเมลเที่ยงคืนแบบนี้ก็ไม่เรียกว่า right action แล้วมั้งคะ
ถูกต้องครับ มันไม่สอดคล้องกัน แล้วมันก็ขยายไปสู่ภาพใหญ่คือข้อ 5 The Right Livelihood สัมมาอาชีวะ ธุรกิจที่มีจิตวิญญาณ
อันนี้คือการทำธุรกิจที่ไม่เบียดเบียนใคร สร้างคุณค่าเชิงบวก ผู้เขียนใช้คำว่าบวชอยู่กับงานด้วยนะคะ ชอบคำนี้จัง
ใช่ครับ คือทำงานทางโลกไปพร้อมๆ กับขัดเกลาจิตใจ แล้วก็รู้จักแบ่งปันด้วย อันนี้มันเชื่อมกับแนวคิดสมัยใหม่อย่าง CSR หรือ ESG เลยนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ Corporate Social Responsibility กับ Environmental Social and Governance
ครับผม คือธุรกิจที่ดีไม่ได้วัดแค่กำไรแล้ว แต่ดูผลกระทบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งน่าทึ่งว่าหลักสัมมาอาชีวะนี่พูดเรื่องนี้มานานมากแล้ว
จริงค่ะ มันเปลี่ยนคำถามไปเลยเนาะ จากเราควรทำธุรกิจอย่างมีจริยธรรมไหม กลายเป็น
จะทำให้จริยธรรมเป็นความได้เปรียบที่ยั่งยืนได้อย่างไร นี่แหละครับคือมุมมองที่ทรงพลังมาก
สุดยอดเลยค่ะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้ว พลังขับเคลื่อนภายในและความชัดเจน อันนี้น่าจะเป็นเรื่องความเพียร สติแล้วก็สมาธิ
ถูกต้องครับ เริ่มที่ 6 The right effort สัมมาวายามะ วินัยในการใช้พลังงานบวก นี่ไม่ใช่แค่ขยันทำทำไปนะ แต่คือการใช้พลังงานให้ถูกทิศทางครับ
ถูกทิศทางยังไงคะ
คือมี 4 อย่าง ป้องกันสิ่งไม่ดีใหม่ ละทิ้งสิ่งไม่ดีเก่า สร้างสิ่งดีใหม่ แล้วก็รักษาของดีเดิมไว้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ในมุมผู้นำก็คือการเลือกโฟกัสพลังงานไปที่การพัฒนาจุดแข็ง มากกว่าจะไปแก้จุดอ่อน หรือว่าคอยดับไฟไปวัน
ใช่เลยครับ ถ้าผู้นำใช้เวลา 80%กับพนักงาน 20%ที่ผลงานไม่ดีนะ ก็จะไม่มีแรงไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือไปโค้ชคนเก่งๆ เลย
ๆ ดรวรภัทร์เคยแนะนำให้พลิกสมการเหรอคะ
ครับ ท่านแนะนำว่าให้ใช้พลังส่วนใหญ่ไปโค้ชคนเก่ง ให้เขาเก่งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อสร้าง Impact สูงสุด
น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มาถึงข้อที่ดิฉันว่าสำคัญมากๆมากๆ ในยุคนี้เลย 7 The Right Mindfulness สัมมาสติ สุดยอดพลังพิเศษ
ครับผม
คือการตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ ทั้งความคิด ความรู้สึกร่างกาย สิ่งรอบตัว โดยไม่ตัดสิน
ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวนหรือ distractions เยอะแยะไปหมดเนี่ย สติคือพลังพิเศษจริง ๆ ครับ มันคือการฟังอย่างแท้จริงในที่ประชุม การสังเกตเห็นสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ ในทีม เป็นรากฐานของ EQ และการตัดสินใจที่ดีมาก ๆ เลยครับ
แล้วการฝึกก็ไม่ต้องซับซ้อนอะไรเลยใช่ไหมคะ หนังสือเน้น mindfulness in action คือทำในชีวิตประจำวันได้เลย
ใช่ครับ เช่น ก่อนเข้าประชุม ลองหายใจลึกๆ สัก 3 ครั้ง แล้วตั้งใจอยู่ตรงนั้น 100%แค่นี้ก็เป็นการฝึกแล้วครับ ง่ายๆเลย
ดีจังค่ะ และสุดท้าย 8 The right concentration สัมมาสมาธิ ความชัดเจนท่ามกลางความวุ่นวาย อันนี้เป็นผลจากการฝึกสติเหรอคะ
ครับผม มันคือความสามารถในการจดจ่อ แน่วแน่ จนจิตสงบกระจ่างใส เกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่า flow state ได้
โหผู้นำที่ต้องเจอข้อมูลท่วมท้นทุกวัน การมีสมาธิเพื่อตัดเสียงรบกวนและโฟกัสเรื่องสำคัญจริง ๆ เนี่ย คือตัวตัดสินเลยนะคะว่าจะแค่ดี หรือจะยอดเยี่ยมไปเลย
ใช่ครับ เทคนิคอย่างการทำ deep work block เช่นจัดเวลาสัก 90 นาที ปิดแจ้งเตือนทุกอย่าง โฟกัสงานสำคัญจริง ๆ จัง ๆ ก็ช่วยฝึกตรงนี้ได้ดีมากครับ
ฟังทั้ง 8 ข้อแล้วสุดยอดเลยค่ะ
ครับ และที่เราคุยกันมาทั้งหมด 8 ข้อนี้ สิ่งสำคัญคือมันไม่ใช่checklist ที่แบบทำข้อไหนก็ได้นะ แต่มันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันครับ
ใช่เลยค่ะ พอมองเป็นระบบแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย คือมี mindset ที่ดีนำไปสู่ purpose ที่ใช่ แล้วก็ชี้นำ communication และ action ให้มันสอดคล้องกัน
ครับผม
ซึ่งต้องอาศัย effort ที่ 6 และ mindfulness ที่ 7 ในการรักษาความสม่ำเสมอ จนเกิด concentration ที่ลึกซึ้ง
และทั้งหมดนี้ก็รวมกันเป็น livelihood ที่ดีงามและยั่งยืน
ใช่ค่ะ
มันอธิบายได้เลยว่าทำไมผู้นำบางคนเก่งบางอย่าง แต่ไม่สำเร็จ เช่น พูดเก่งมากข้อ 3 แต่ทำไม่ตรงกับที่พูดข้อ 4 ทีมก็ไม่เชื่อถือแล้ว
จริงค่ะ หรือมีเป้าหมายดี ข้อ 2 แต่ขาดสติ ข้อ 7 ก็อาจจะตัดสินใจพลาดง่าย ๆ มันต้องพัฒนาไปทั้งระบบจริง
ครับ แล้วพอเอาหลัก 8 ข้อนี้มามองปัญหาปัจจุบัน มันน่าสนใจมากนะ อย่างเรื่องภาวะหมดไฟหรือ burnout เนี่ย
ๆ ค่ะกำลังฮิตเลย
ผู้นำที่ฝึกข้อ 5 livelihood และ 7 mindfulness จะสร้างวัฒนธรรมที่ใส่ใจคนได้ดีกว่า หรือการบริหารทีมไฮบริดที่ต้องอาศัยความไว้ใจสูงมากๆ ข้อ 3 communication กับ 4 action นี่ยิ่งสำคัญเลย
อืม ใช่ใช่
หรือแม้แต่เรื่อง AI ethics ที่กำลังมาแรง การมี purpose ข้อ 2 และ action ข้อ 4 ที่ถูกต้องเนี่ย จะเป็นกรอบที่ดีมากๆให้องค์กรเลยครับ
แล้วผู้เขียนก็ทิ้งท้ายไว้ดีมากเลยนะคะว่า ไม่ต้องเชื่อก็ได้ แต่ลองทำดูก่อน
ใช่ครับ มันคือคู่มือลงมือทำไม่ใช่แค่อ่านเอาเท่
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญสัก 2-3 ข้อที่คิดว่าเอาไปใช้ได้เลยจากหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยนะครับนำจากข้างใน right insight งานหลักของผู้นำคือบริหารโลกภายในตัวเองให้สงบ และชัดเจนก่อนเลย เพราะผลลัพธ์ภายนอกมันสะท้อนจากข้างในนี่แหละ
ค่ะ
ข้อ 2 เป้าหมายคือแรงจูงใจสำคัญ ยุคนี้เงินอย่างเดียวมันไม่พอแล้ว ต้องมี why ที่ทรงพลังจริง ๆ เพื่อดึงดูดและรักษาคนเก่งไว้
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
และข้อ 3 สติ mindfulness คือเครื่องมือทรงพลังที่สุด ในโลกที่วุ่นวายแบบนี้ การฝึกอยู่กับปัจจุบันคือ ผมว่าเป็นอาวุธลับที่ดีที่สุดเลย ทั้งในการตัดสินใจ การฟัง และการนำทีม
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะว่า หลักการที่ดูเหมือนเก่าแก่เหล่านี้มันยังร่วมสมัยแล้วก็ใช้ได้จริงมากๆเลยนะคะ
แน่นอนครับ ที่เราคุยกันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ในหนังสือ The Right Leader ของดรวรภัทร์ ภู่เจริญ ยังมีรายละเอียด มีกรณีศึกษา และก็วิธีฝึกฝนที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกเยอะเลยครับ
ค่ะ
ถ้าอยากได้แนวทางฉบับเต็ม สู่การเป็นผู้นำที่ไม่ตกยุคจริง ๆ เนี่ย แนะนำให้หามาอ่านเลยครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน
ย้ำอีกครั้งนะคะ กับหนังสือ The Right Leader Way of 8s for Timeless Leader ผู้นำที่ใช่วิถี 8 สู่ผู้นำที่ไม่มีวันตกยุค เขียนโดยดรวรภัทร์ ภู่เจริญ จากพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มูลนิธิโพชฌงค์ค่ะ
และเพื่อนๆผู้ฟังล่ะครับ ฟังแล้วมีหลักข้อไหนใน 8 ข้อนี้ ที่รู้สึกว่าโดนใจ หรืออยากลองเอาไปปรับใช้มากที่สุด ลองคอมเมนต์คุยกันใน YouTube ได้นะครับ
คู่หู AI เมาท์หนังสือนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ